ชนซ้ายหน่อยชนซ้ายหน่อย
โฟกัสเพื่อนด้วยโฟกัสเพื่อน
ชนชนชน
เข้าแล้ว มีเขาตันอ่ะ
เอ้ยกัดศพด้วยน้องกัดศพ
ตายตายตาย
ตาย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 
แต่พี่ซินรู้ป่ะพี่งูโคตรยิงอ่ะ
จริง
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
แชทไป2 ปีแล้วยังไม่ตอบเลย
จริงจริงปกติแหละ เราไม่ใช่ผู้ชายไงเราไม่มีฮา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หน้ากากไปใส่ไปจะได้ไม่โดน
ได้พี่
คือโง่ชอบแบบคนมีฮารัมไง
เย้เป็นมังกรเลยอ่ะ
อะไรนะกระโดดหน่อยตัวลำ
พอไหมพอไหมพอไหม50
ต้องใช้หมวกกันน็อก
ไม่ถ่ายแล้ว
มา
เขายังไม่ประกาศเลยนะเขาไม่มีประกาศหรอวะ
สภาประกาศก่อนเนาะ
เราประกาศดิเราประกาศก่อนเดี๋ยวสภา
เราจะบุกเหรอพี่
มันจะหนูประกาศเองพี่
แล้วเล่นบ้านใครเนี่ยเล่นบ้านใคร
นั่น
เราจะบุกเหรอ
เดี๋ยวดันเดี๋ยวดัน
โอเคโอเค
ดันซ้าย
ออกฝั่งซ้ายมีพ็อปเยอะ
ดันซ้ายก็มีพ็อปอ่ะ ถ้าดันขวาโล่ง
ถ้าดันฝา
ขยันล้อเลย
มานะมานะ
แล้ว
แล้วถ้างี้เขาดันมาเขาดันมาแต่เราได้ชุบรถเราให้เขาดันมา เรา
ระวังนะ
มีบนรถ
ดูเพื่อนนะดูเพื่อนด้วยนะ
ชนเลยชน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 
ชนซ้ายหน่อยชนซ้ายหน่อยชนซ้ายหน่อย
ชนชนชน
เข้าแล้ว มีเขาตันอ่ะ
เอ้ยกัดศพด้วยน้องกัดศพ
ตายตายตาย
ตาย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  ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
กูตายเฮียโดนได้เฮียอะไรวะสวยไหวไหวรอบนี้ไหวสวยต้องแผนบราซิล
ปิดตัวชุบด้วยปิดตัว
แผนสไตล์บราซิล
มีอะไรปิดตัวชุบหน่อยมีอะไรปิดตัวชุบหน่อยมีอะไร
เฮ้ยหัวตั้ง เฮ้ยชุบอยู่ปะ
กันแล้ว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 
การอยู่การอยู่การอยู่
คนนึงนะมีอยู่บนรถขึ้นคนนึงนะ
โดนดิ
กันหน่อยกันหน่อยชุบพี่โจอยู่ชุบพี่โจอยู่
ไปไปไปน้องพี่กัน
เพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเพื่อนเกิด
เฮ้ยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
คืนอยู่นะเรา
ไอ้กลางศพนี้กลางศพนี้เปลี่ยนมากลางศพนี้ไอ้ใคร
เอ้ยพี่ทามกับพี่เบียร์ไปแล้ว
ผมให้เลยนะผมเอาศพไปแล้วนะผมเอาศพไปนะ
พี่ซินยืนพี่ซินยืน
เฮ้ยเอา
กากศพเลยกากศพหน่อยกากศพหน่อยไอ้โก้เล่นไปโก้
บนรถมีคนเอารถบนรถบนรถพี่บนรถบนรถบนรถ
โง่ดิ มาอะไรกับพี่ดิโง่
เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆคืนแล้วคืนแล้วฟังพี่เล่นง่ายๆปิดปิดปิดอย่าไปปิดไกลปิดปิดตรงเพื่อนเล่นตรงเพื่อนเล่นตรงเพื่อน
ผมดึงศพเขามาคนนึง
ดึงตัวออกไปอีกดึงตัวออกไปอีกดึงตัวออกไปอีกเขาขึ้นรถเขาขึ้นรถไม่เป็นไรเล่นไป
รถบนรถพี่บนรถบนรถคันนึงนะ
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ถือศพไว้ถือศพไว้ถือศพ
เจอเลยผมช่วยให้พี่
เฮ้ยรีบเคลียร์แล้วไปปิดไม่อย่าหลุมเยอะรีบเคลียร์แล้วไปปิดบ้านเรารีบเคลียร์แล้วไปปิดบ้านเรา
เอาดิเอา
ไปบ้านเลยพี่ระวังตรงรถนะครับฝากหน่อย
อุ้ยมันเอามันรถมันขยับรถปิด มันขยับรถชนคนคืออะไรอ่ะ
กลับรวมก่อน
รวมโจก่อนไหม
บ้าน
เฮ้ยกลับมารวมตรงกลางดิกลับมารวมตรงกลางดิ
แยกแล้วขอแยกแล้วขอแยกแล้ว
รวม
ไอ้โก้ลงกลับไปโก้
กลับมากลับมากลับมา
โก้กลับมาเล่นตรงรถเราโก้
เล่นตรงรถก่อน
พี่โก้อยู่กันนึง
ต้องรถ
ข้างบนเนี่ย
วัดเหี้ยอะไรสัตว์กากไอ้สัตว์ควาย
เอาตัวนี้
อุ้มศพหน่อยอุ้มศพหน่อย
คาตีนคาตีนเลยน้องคาตีนเลย คาตีนอุ้มศพคาตีนเลย
กลางเพื่อนเราโดนกลางเพื่อนเราโดน
โอ้โหเฮ้ยใครวะยัง
กลางหน่อยพี่
น้องคาตีนเลย
ชุบอยู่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 
หลังบ้านฝั่งนู้นโดนนะพี่เขารีเยอะแล้วนะเขารีเยอะแล้วนะ
มาเล่นบ้านเราเล่นบ้านเราก่อนเล่นบ้านเราหาศพเพื่อนหน่อยหาศพเพื่อนหน่อย
มารีกลับมารีกลับมา
เฮ้ยขึ้นรถไปเอาเพื่อนบ้านมันดิขึ้นรถไปเอาเพื่อนบ้านมาคนหนึ่งดิ เดี๋ยวพี่ไปเองเดี๋ยวพี่ไปเองเล่นในไฟไว้เดี๋ยวพี่ไปเองเล่นในไฟไว้เล่นในไฟไว้เล่นในไฟไว้
เธอกลับใจวันนี้
หาเพื่อนที่หาเพื่อน
เขารีเพื่อนเขารีตรงขอบพี่
เพื่อนตรงกลางเพื่อนตรงกลาง
กลางอยู่ไหนโอเคเดี๋ยวไปชูเดี๋ยวไปชูเดี๋ยวไปนะ
เฮ้ยขับรถมาหาพี่คนหนึ่งดิ
เขามา
เพื่อนเอาเพื่อน
กูตัวแข็ง เฮ้ย
โจเล่นไปโจเล่นไปเดี๋ยวชูเอง เฮ้ยตรงนั้นเอาเพื่อนมานี่ได้ปะ
ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
มาเอามาศพเพื่อนนะ
ไม่เป็นนี่หว่า
แยกไฟหลายไฟเลยนะ
เพื่อนไอ้เพื่อนหน่อยเดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนเดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนเดี๋ยวพี่กัน
ปวดมาซ้อน
ชูเพื่อนชูเพื่อนเล่นเล่นเล่นกูกอกลุ่มไว้
โอเคลงเลยลงเลย
ชุบเลยพี่งอชุบเลยพี่งอชุบเลย
พี่ชุบพี่สินละ พี่ชุบพี่สินละ
บ้านเราต้องปล่อยนะบ้านเราต้องปล่อยบ้านเราต้องปล่อย
กลับมาในกลุ่มตัวนี้
โอ้โดนเชี่ยอะไรอ่ะ
เพื่อนตายเพื่อนตายเข้าวอด้วยนะเข้าวอด้วยนะ
แรงจ้า
ชุบได้ป่ะตรงมันมีตรงกล่องข้างหลังอ่ะ มีตรงกล่องอยู่
ดันมาเพื่อนหน่อยดันมา
แล้วกลับไปลงกรุ๊ปครับพี่
ไปโฟกัสเพื่อนหน่อยโฟกัสเพื่อนหน่อย
ต้องกรุ๊ปต้องกรุ๊ปต้องกรุ๊ป
ออกออกออกผมเล่นให้ออกออกออก
ตายตายตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
กากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแทปากดีอย่างมึงไอ้ควาย
เอาศพไปเอาศพไปศพไปเฮ้ยคุยกันหน่อย
รีวอลได้ดิรีวอลได้ดิ
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยรีวอหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
โหเหี้ย
ชุบอยู่
รีวอลเลยอ่ะ
กักเต็มเลยกักเต็มเลยตรงนู้นน่ะ
เขาวอลหน่อยเขาวอลหน่อยก็รีวอลด้วย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบ
ต้องไปเอาเพื่อนต้องไปเอาเพื่อน
ประกบตัวหลุดนิดนิดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยตามแนวเพื่อนหน่อยมีพับชุบได้ชุบได้ตรงเพื่อนอยู่เยอะๆต้องใช้ความสามารถนิดหน่อย
ทำไมเราแยกไฟหลายไฟจังวะ
เพื่อนไหมพี่
มันต้องรวมกันต้องรวมกันนะต้องรวมกันนะ
มาเอาดิมาเอาดิ
ใครเรียกคนเดียวตรงข้างหลังกลับมาเลยพี่ปล่อยเขาชุบไปเลยไปเล่นกับเพื่อนมากู้กับเพื่อนกู้กับเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
พี่สลวงมาบ้านอยู่พี่
เล่นด้วยกันก็ชนะ
เฮ้ยตรงนั้นยื้อไว้กอกลุ่มไว้กอกลุ่มไว้พี่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบได้ชุบได้
ผมกลับมาเพื่อนได้ผมกลับมาเพื่อนหมดเลย
รีได้รีได้ตรงนี้รีได้ใจเย็นใจเย็นเล่นได้เล่นได้
ดีหมดเลยบ้านเราเอาดิดีเพื่อนได้หมดเลย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไอ้กอกลุ่มไว้นะกอกลุ่มไว้นะรีวอหน่อยผมไม่รีวอลวะ
เกิดมารีวอลเกิดมารีวอลนะ
ตรงบ้านเราเขากักเยอะมากนะ ดันมา
กำลังไปเอาพี่กำลังไปเอาพี่
เออเดี๋ยวไม่เจอแผน
เอาวงศพเพื่อนเร็วไปวงศพเพื่อนเร็ว
ดึงศพเขาออกมาดิ
แม่งเจอแผนรถซิ่งกู
วายวาย
เข้ามานะเข้ามานะเข้ามานะเข้ามาคนนึงนะ
ดิ
ดันไปหาเพื่อนหน่อยดันไปหาเพื่อนหน่อยเราหาย
อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะ
แต่ต้องรวมพี่เรา
ใครขึ้นที่ไอ้สัตว์
เขาชุบก็ปล่อยเลยเขาชุบก็ปล่อยเขาชุบเลย
มาดิมาดิมาดิจอร์ดมาดิจอร์ดมาดิจอร์ดมาดิมาดิจอร์ดมาดิมาดิจอร์ดมาดิจอร์ดไอ้เหี้ยโก้ทำอะไรไอ้เหี้ยโก้ดูเป็นชีวิตดูแบบเปราะบางเหลือเกิน
เราต้องกลับบ้าน
เฮ้ยพี่ชุบอยู่นะพี่ชุบอยู่ชุบดีๆชุบดีๆเล่นได้เล่นได้ไหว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 หาชุบเพื่อนหน่อยเสือกเรารถเสือกขโมยโดนรถโดนรถโดนขโมยอีก
เอา
พี่ขึ้นรถมาผมขึ้นรถมาขึ้นรถมาใครอ่ะมาไปชุบเพื่อนนะ โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
เพื่อนได้ปะ
ตายตายถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย
โดนเฮียอะไรวะ เรากลืนแล้วแต่ว่าเราไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโก้ดันไปทำไมบ้านมันวะ
ตบเคลียร์ตบเคลียร์ตบเคลียร์
กูได้ตัวขึ้นรถเขาแล้วนะมึงเล่นเลยมึงเล่นเลย
ไปเล่นเลยไปเล่น
บอกเพื่อนเขาว่าอะไรบอกเพื่อนเขาว่าอะไร
ไปเติมเลยกูได้ตัวขึ้นรถเขาแล้ว
ปล่อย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 ศพแล้วไปเติม
เรากลืนแบบกลืนเลย
เดี๋ยวให้พี่ลองอยู่ผมก็ได้พี่โนไปเล่นเลย
ตอนแรกสุดอะโคตรเสียดายอะ ไม่เป็นไร
พี่โนไปเล่นหน่อย
เป็นการซ้อม
เดี๋ยวพี่ลองให้
ไม่อันนี้หลังบ้านเขานะมึง
ได้ได้ได้
รู้เยอะนะอันนี้หลังวงหลังบ้าน
รอ
มันคือแผนสไตล์บราซิลครับมันไม่เอาศพออกครับแผนบราซิลอ่ะ
ปล่อยปล่อย
เจ็ดป้าแผนบราซิลอ่ะ
ถือศพบางในฮัลโหลฮัลโหล
แผนบราซิลอ่ะมันไม่เอาศพออกดิมันแผนเลี้ยงบอล มันคือแผนเลี้ยงบอลน้อง เอาศพออกก็ระไวดิ
ปิดได้ปิดหมดยังหมดยังหมดยัง ถือศพถือศพหน่อยถือศพหน่อยเพื่อนถือศพหน่อย
แล้วฮัลโหลไม่วางไม่วาง
ใครยังไม่เข้าวอใครยังไม่เข้าวอ
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ครบแล้วป่ะหมดแล้วป่ะ มีใครยังไม่ได้ถือศพไหมใคร
เฮ้ยใครไม่ถือศพบ้าง
มันกลืนแล้วเว้ยเมื่อกี้
เฮ้ยใครไม่ถือศพอ่ะมันมีคนนึงอ่ะ
ครบแล้ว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 
เหลือศพอยู่
ไอ้เหี้ยอันนี้แก๊งหรือว่าขี้วะไอ้เหี้ยโคตรนิ่มเลยสัตว์เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นไม่คุยกันก็แพ้ดิ
เออ ไอ้อันนี้แก๊งหรือขี้เนี่ยน้องชาย
ใช่
ไอโก้ไม่ต้องน้อยใจไปนะเพื่อน
เกินเอ้ยลินอายุ18เองมีอะไรจะบอกไอโก้ไหมน้องลิน
อะไรนะพี่
มีอะไรจะบอกไอโก้ไหมเห็นเมื่อกี้มันจะเรียกไอ้กับพี่อ่ะ
ใช่
อายุ18
มันเรียกแบบมันเรียกพี่ไม่มีคำนำหน้าไอโก้อะมันอยู่ไหนอะ
อายุ18ไอ้สัตว์เข้าไหมล่ะไอ้เหี้ย เออปะพอละ เฮ้ยขาคนนึงขาคนนึง
หายไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอ19 คน
จบแล้วครับจบแล้ว
นี่ใครอ่ะ
เฮ้ยมึงแอคจังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็คมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตว์หน้าหมดแม็กจังไว้สัตว์ทำไมแอคจังไว้สัตว์มึงมันแซบจังไว้สัตว์ทักในแชทจังไว้สัตว์ว่าทำไมพี่แรปจังไว้สัตว์บอกกันซื่อๆกูไม่อ้อมกูไม่เลี้ยวไม่ใช่พวกเราเวลาเมาเราไม่เฟี้ยวเพื่อนเพื่อนกูเต้นกันอย่างปราดกันอย่างเปรียวบางคนลำไส้จะขาดเพราะว่าแดกกันอย่างเพียวตอนนี้กูลอยกูไม่ดมกูไม่เคี้ยวอะไรไม่รู้อยู่ในมือแม่งอย่างเขียวเด็กๆเขาบอกว่าพวกพี่แม่งอย่างเรียวช่วยเอาตัวหนูไปด้วยอย่าเอาใจไปอย่างเดียวไม่รู้เวลาและไม่ค่อยรู้เวลาไม่รู้กี่โมงยกไม่ดูนาฬิกาไม่ได้ตื่นเช้าไปไหว้พระปฏิมาไม่ได้แปลว่าไม่รู้เรื่องธรรมะจริยา
เราไม่รีวอลอ่ะเมื่อกี้
ลำโพงมันสั่นทั้งยามตื่นและนิทราปล่อยให้แม่งแอคอย่าไปถามถึงที่มาอย่าสนโลกเหมือนพี่นายบอกกับบุตรและธิดาเฮ้ยมึงแอคจังไว้สัตว์ใครเป็นแบ็คมึงไว้สัตว์ทำเป็นแอคจังไว้สัตว์
ไอ้เหี้ยที่พูดว่าเล่นไม่คุยกันก็แพ้นี่แม่งเก่งนะแม่งพูดเหมือนแม่งเก่งนะไอ้เหี้ยกูยังเห็นแพ้แก๊งมอสอยู่เลยไอ้เหี้ยแม่งทำตรงแบบเล่นไม่คุยกันมึงก็แพ้มึงเก่งนะมึงดูเก่งอ่ะไอ้เหี้ยเสียงที่ไม่ใช่พี่กูเมื่อกี้ใครไม่รู้ว่าแม่งแล้วดูจันแล้วดูเก่งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งลำพังแม่งยังแพ้มอสอยู่เลยไอ้เหี้ย
ค่อยๆไม่ต้องแอคกันให้ทราบเรื่องไหนง่ายๆอย่าไปทำมันให้ยากดันฮิปฮอปกันมาหลอกเสือกไปทำกันให้ลาบเมาจากเมื่อคืนมือยังชาตายังกำไม่ค่อยแน่ใจเลือดในปอดมันยังกลั่นขามันยังไหวแต่ในใจมันยังสั่นเพราะชีวิตคือพนันเข้ามาสู่เข้ามาต่ำเงินก็เหมือนเลือด
ฉุนว่ะ
เข้ามาดำพวกกู
ฉุนว่ะ
ต้องเข้ามาปั่น
ฉุนว่าแต่แม่งแพ้ไอ้เหี้ยคุยด่าไม่ได้
ผมครับ
มีคนนึงยังไม่เกิดครับหมอครับหมอครับมีคนนึงยังไม่เกิด
ใจเย็นอะไรกูไม่ได้ไปไหนน้องกูยังขำอยู่เลยไอ้สัตว์
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เหี้ยมึงต้องรู้จักบ้างนะไหนพูดจริงพูดเล่นน่ะ
โก้ไม่เจอ
ไม่เป็นไร